สวัสดีครับทุกคนครับ This is TeacherBeever นะครับ ก็ไม่ได้มาไลฟ์นานเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ TeacherBeever นะครับ This is TeacherBeever ไม่ได้มาไลฟ์นานเลยครับ ป่วยอีกแล้ว เออ อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีไปอัดคอร์สที่กรุงเทพด้วยนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์ของ Skillane นะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาสอนเอ่อเวลานายจ้างถามว่าทำไมคุณขอเงินเดือนสูงจังนะครับทำยังไงดีนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ขอแชร์ ขออนุญาตแชร์เล็กน้อยนะครับ ขออนุญาตแชร์เล็กน้อยครับแป๊บนึงขออนุญาตแชร์สักครู่ครับอ่าคนไหนเข้ามาทักทายกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์อนุญาตแชร์นิดนึง เวลาเราจะ <coughs> เวลาเราจะตอบคำถามในการสัมภาษณ์งานนะครับ ต้องบอกกันนะครับว่าการสัมภาษณ์งานเนี่ยไม่ได้แค่ว่าเราตอบเอ่อธรรมดาหรือว่าตอบภาษาอังกฤษเขาจะเอาเรานะครับ จะต้องมีข้อที่มันแตกต่างก็น่าสนใจด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ <coughs> โอเคหนึ่งครับอ่ะทุกคนเริ่มกันเลยครับ บอกกันนะครับทุกคนเวลาเราตอบภาษาอังกฤษเนี่ยต้องบอกกันว่าอย่างแรกเราต้องมีคำตอบที่อยู่ในใจเราก่อนครับ ผมบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเวลาเราสื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาสื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ยแน่นอนครับว่าคำตอบแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บอกก่อนนะครับคำตอบของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่วันนี้ผมจะมีตัวอย่างให้นะครับว่าประมาณแบบนี้น่าตอบ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าคุณทุกคนต้องพูดตามผมนะจะต้องมีสไตล์ของตัวเอง แต่ว่าผมยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้าเขาถามว่านายจ้างถามว่าทำไมคุณขอเงินเดือนสูงจังนะครับ คุณจะต้องมีกิมมิคในการตอบจะไม่บอกว่าผมตั้งใจผมมีความพยายามไม่เอาครับ เป็นคำตอบที่ธรรมดามากๆ การที่ตอบแบบธรรมดามากๆเนี่ยแน่นอนว่านายจ้างเขาก็จะไม่ได้รับเราด้วยนะครับ เอาล่ะทีนี้อ่ะรอสักครู่ครับ ผมขอขอแจ้งให้นักเรียนทุกคนทราบก่อนนะครับ สักครู่ครับทุกคนหนึ่งนะครับโอเค อ่ะโอเคครับทุกคนรอสักครู่นะครับ <coughs> อ่ะกลับมาที่เรื่องเดิมครับทุกคน คือเวลาเราสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีระดับแบบนี้ครับทุกคน เวลาคุณไปสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเนี่ย เจ้านายเนี่ยต้องการคำตอบที่เป็นภาษาที่ที่ที่ดีนะครับ ทุกคนที่ดี แล้วก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่เวลาเราไปแนะนำตัวภาษาอังกฤษเรามักจะจำหรือว่าเราคิดจะเรามักจะวางสคริปต์ไว้แล้วก็ตอบคำถามนะครับ แต่ว่าเวลาเขาถามเราเนี่ยบางทีเขาถามคำถามแบบง่ายๆครับว่าทำไมคุณขอเงินเดือนสูงจังนะครับ เงินเดือนสูงจังเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าทำไมเราจะต้องมีทำไมเราต้องมีคำตอบที่ดีไว้ก่อน ถามว่าทำไมต้องมีไว้ก่อน ทุกคนดูนะ การที่นายจ้างถามว่าทำไมคุณมีทำไมคุณขอเงินเดือนสูงจังเนี่ย ถ้าคุณไม่มีคำตอบที่ดีไว้ก่อนนะครับ คือภาษาไทยเนี่ยคุณอาจจะต้องเขียนไว้ก่อน ผมบอกก่อนนะ ภาษาไทยต้องเขียนไว้ก่อนคำถามคือทำไมครับทุกคน เพราะว่าเวลาเราแปล เพราะเวลาเราเอ่อเวลาเวลาเราตอบคำถามของนายจ้างเนี่ย ถ้าเราไปตอบคำถาม ถ้าเราไม่เตรียมคำตอบไว้ก่อนนะ แล้วเราไปเจอนายจ้างถามเนี่ย อย่าว่าแต่ภาษาอังกฤษเลยครับทุกคน อย่าว่าแต่ภาษาอังกฤษเลย ภาษาไทยยังยากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณจะต้องมีคำตอบที่ดีไว้ก่อนนะครับคำตอบที่ดีก็คือคำตอบที่น่าสนใจไว้ก่อนหนึ่งพอดีนะหนึ่งคำตอบจะต้องต้องจริงนะครับสองต้องแตกต่างสามต้องเป็นตัวคุณนะครับสามอย่างนะ เวลาคุณจะเวลาคุณจะไปสัมภาษณ์งานคำตอบของคุณจะต้องหนึ่งจะต้องโดนอ่ะนะครับจริงสองคือต้องแตกต่างสามจะต้องเป็นตัวตนของคุณนะครับ คือมันดูไม่เฟกนะครับ ทีนี้ ทีนี้เวลาเราจะตอบคำถาม เวลาที่เราเราจะตอบคำถามนายจ้างเนี่ย ถ้าเราไม่มีคำถ้าเกิดเราไม่มีคำถ้าเราไม่มีคำถ้าเราไม่มีคำตอบคำเอ่อถ้าเกิดไม่มีคำตอบไว้ก่อนนะครับ เราจะต้องไปนั่งคิดภาษาไทยนะครับ ที่วันนี้ผมมีตัวหนึ่งที่จะแนะนำทุกคนก็คือตัวนี้ครับทุกคนอ่ะถ้านายจ้างถามว่าทำไมคุณขอเงินเดือนสูงจังนะครับ ตัวอย่าง ผมบอกนะเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งถ้ามีพัดลมอยู่สองตัว อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะ ยี่ห้อแรกเนี่ยสามร้อยแปดสิบบาท ใช้ได้แค่หนึ่งปี ส่วนยี่ห้อที่สองเนี่ยราคาเจ็ดร้อยแปดสิบบาท ใช้ได้เป็นสิบปี ใช่ครับ ผมเป็นยี่ห้อที่สองดูเหมือนแพง แต่ว่าสามารถใช้ได้นานและมีคุณภาพ การที่เราตอบนายจ้างว่าใช่ครับผมดีผมนั่นผมเงินเดือนสูงไม่เอาครับ แต่ต้องตอบว่าถ้าเกิดมีสินค้าอยู่สองตัว สินค้าตัวนึงสามร้อยแปดสิบบาท ถามว่าถูกไหมก็ถูก แต่ใช้ได้ปีเดียว แต่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทใช้ได้สิบปี อันนี้ผมใช้เรื่องผมเอาเรื่องจริงจากการที่ผมเคยไปซื้อยี่ห้อหนึ่งมานะครับ จากห้างหนึ่งมา สีสวยสวยงามเลยนะสามร้อยแปดสิบบาท แต่ว่าใช้ได้แค่ปีเดียว กับผมไปซื้อเจ้าหนึ่งมาเป็นของฮาตาลิใช่ไหมฮะเอ่อเจ็ดร้อยแปดสิบบาทใช้ได้เป็นสิบปียังไม่พังเลยนะครับ ก็ก็พอยังพอใช้ได้อยู่ด้วยซ้ำดังนั้นแปลว่าอะไรครับทุกคนเจ็ดสามร้อยสามร้อยแปดสิบบาทดูเหมือนถูก แต่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทดูเหมือนแพง แต่ว่าพอใช้จริงๆ ถัวเฉลี่ยแล้วถูกกว่า นะครับ ดังนั้นเราเวลาเราจะอธิบายเขาให้อธิบายประมาณแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูภาษาอังกฤษบ้างครับทุกคน อ่ะผมบอกก่อนนะ อันนี้ผมแปลตามที่ผมบอกประมาณเนื้อหาแบบนี้ แต่เวลาเราพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึก เราไม่ได้พูดแบบนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าพูดได้หลายแบบยังไงบ้างครับ ดูนะครับทุกคน ถ้ามีพัดลมอยู่ สอง ตัวยี่ห้อแรกราคา สามร้อยแปดสิบ บาท ใช้ได้แค่ หนึ่ง ปี ส่วนยี่ห้อที่ สอง ราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่ใช้ได้เป็น สิบ ปี ใช่ครับ ผมเป็นยี่ห้อที่ สอง ดูเหมือนแพง แต่ว่าสามารถใช้นานได้มีคุณภาพนะครับ ดูนะครับ There are two brands of, of fans แปลว่ามี สอง brands of fans. The first brand costs uh, three hundred eighty baht and you can use it for one year. And the second brand of fan costs seven hundred eighty baht, but you can use it for ten years. Yes, and my second brand, it seems expensive, but it lasts for a long time and has quality. นะครับก็แปลอันนี้เป็นแปลตรงๆเลยนะครับ แต่การพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกฟังครับทุกคน แต่การพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึก สามารถพูดได้หลายแบบคำว่าหลายแบบคือนี้ทุกคนครับ อย่างแรกที่ผมจะบอกเทคนิคก่อนนะ คือการเปลี่ยนตำแหน่ง เมื่อกี้เราบอกว่าถ้ามีพัดลมอยู่สองตัวใช่ไหมครับยี่ห้อแรกสามร้อยแปดสิบ บาทยี่ห้อสองสองเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทใช้สิบปี ผมดูเหมือนแพงใช้คุณภาพได้นาน คุณอาจจะพูดยี่ห้อคุณอาจจะพูดยี่ห้อที่สองก่อนก็ได้นะครับคุณอาจจะพูดยี่ห้อที่สองก็ได้ไว้พูดพูดยี่ห้อที่หนึ่งก่อนก็ได้ หรือพูดแบบนี้ก็ได้ครับทุกคนดูนะ ถ้ามีพัดลมอยู่สองตัวยี่ห้อแรกสามร้อยแปดสิบ บาทใช้ได้หนึ่งปียี่ห้อที่สองเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทใช้ได้สิบปี ผมเป็นยี่ห้อที่สองดูเหมือนแพงแต่สามารถใช้ได้นานและมีคุณภาพนะครับเราว่า there are two brands of fans ใช่ไหมฮะ There are two brands of fans ถูกไหมฮะพูดใหม่ก็ได้ครับทุกคนดูนะ พูดใหม่ก็ได้ครับ If you buy เห็นไหมเราว่า there are two brands of fans อะผมขอพิมพ์หน่อย ถ้าเราแปลตรงๆ มันจะแปลว่ามีพัดลมอยู่สองตัว แต่เราพูดใหม่ครับตัวนี้ดูนะเป็นคำว่า if you want to buy อ่าอันนี้ผมผมขอผมขอตับเอ่อตกนี้ไปก่อนนะนะครับดูนะ If you want to buy ดูนะ If you want to buy fans ต่อครับ บอกก่อนนะ การพูดภาษาอังกฤษไม่ควรจะพิมพ์ แต่อันนี้ผมสอนก็เลยต้องทำให้ดู If you want to buy fans you know uh, I have two brands for you. Brand A เห็นไหมใช้เพราะ brand A brand A it's three eighty baht and brand B it's seven hundred eighty baht, but brand A you can use for one year and brand B บอกไปเลยครับ ten years. Which one you choose? หรือ what do you think? What will you buy if you buy brand B? Yes, I am brand B. เห็นไหมทุกคนเห็นไหมทุกคน คือเริ่มต้นเราบอกว่า ถ้าพัดลมมีอยู่ สอง ตัวยี่ห้อแรกราคา สามร้อยแปดสิบ บาท ใช้ได้ หนึ่ง ปี ยี่ห้อที่สอง สาม เจ็ดร้อยแปดสิบอะไรเงี้ย ถ้าเราแปลตรงตัวมันจะเป็น There are two brands of fans. The first brand costs three hundred eighty baht and you can use it for the one for one year, and the second brand of fan costs seven hundred eighty baht, but you can use it for ten years. Yes, I am a second brand. It seems expensive, but it lasts for a long time and has quality. เห็นไหมแต่เวลาพูดภาษาอังกฤษครับทุกคนผมบอกก่อนว่าการพูดภาษาอังกฤษความรู้สึก ไม่ใช่การเล่นแร่แปรธาตุแต่เป็นการทำความเข้าใจ ทุกคนดูนะ เป็นการทำความเข้าใจ เป็นการทำความเข้าใจให้การพูดภาษาอังกฤษสามารถพูดได้หลากหลาย ถ้าผมเปรียบเทียบก็คือเป็นกระดาษแบบนี้คนดูนะ เป็นกระดาษแบบนี้นะครับกระดาษแบบนี้นะ แต่ว่าเนื้อหามันเป็นประมาณเหมือนเราต้องการอธิบายประมาณนี้แต่เราพูดได้หลากหลายสิบนาฬิกาพูดแบบนี้สิบนาฬิกาพูดแบบนี้หน้าตามันแปรเปลี่ยนไปดังนั้นทุกคนดูนะผมพูดใหม่ If you want to buy fans, I have two brands for you. Brand A is three hundred eighty baht and brand B is uh, seven hundred eighty baht. But brand A you can use it for one year and brand B ten years. Which one you choose? What do you think? What will you buy? ได้หมดนะ If you want if you want to buy brand B, yes, I'm brand B. I'm sorry, I'm not a brand A, I'm brand B. เห็นไหมการพูดภาษาอังกฤษคือพูดแบบก็ได้พูดแบบก็ได้ครับ โอเค I show you something เห็นไหม I show you something ก็ได้เห็นไหมคือการพูดจากความรู้สึกมันไม่ได้แปลว่าคุณจะถูกจำกัดด้วยประธานกริยากรรม แล้วก็ต้องวางแผนที่ภาษาไทยมาแล้วแปลเป็นตัวตัวไม่ครับ มันสามารถพูดได้หลากหลาย um, I can show you something. uh, I have experience อ่ะผมพิมพ์ก็ได้ดูนะทำให้ดู จริงๆพูดได้ ถ้าวันนี้เรามีชั่วโมงหนึ่งผมก็พูดเรื่องนี้ได้เป็นชั่วโมงครับ ไม่ไม่หมดครับ I have experience uh, to buy I have experience uh, to buy fans in a shopping mall. อ่าผมเคยซื้ออันนี้เรื่องจริง uh, I buy เอ่อจริงๆ ถ้าเป็นตามถ้าเกิดเป็นอดีตจะเป็นคำว่า bought นะครับแต่ผมใช้ผมใช้ช่องหนึ่งเลย I buy um, brand A, it's uh, three hundred eighty baht, but It is broken. You know, just one year. And after that, I buy a brand A, brand sorry, brand B. It's uh, seven hundred eighty baht. But you know, I can use it for ten years. Who, which one is more quality? Yes, I have to say I am brand B. And what do you think? เห็นไหมครับ คือ แปลว่าอะไรทุกคน แปลว่า เวลาเราบอกว่า I have experience to buy fans in shopping mall. I buy brand A is uh, three hundred eighty baht, but uh, it's, it's broken you know just one year. After that, I buy a brand B is uh, seven hundred eighty baht. You know I can use it for ten years. Which which uh, which one ตัวนี้ตัวนี้ผมขอเพิ่มหน่อย which one which one which one is more quality? Yes, I have to say which one is more quality? Yes, I have to say that I'm brand B. What do you think? นะครับ คือพูดง่ายคือ หรือเราจะพูดราคาก่อนก็ได้ครับทุกคน three hundred baht, sorry, three hundred eighty baht for, sorry, fan, you know um three hundred, uh first brand first brand uh, I buy fan three hundred eighty baht. I can use uh, just one year. Um a second brand, I buy um seven hundred eighty baht. I can use it ten years you know What do you think? I think it's uh, second brand is uh, more quality. Yes, you ask me, right, why I request a high salary. I am second brand เห็นไหมฮะคุณถามผมว่าทำไมผม request high high salary แปลว่าขอเงินเดือนสูง Yes, I am a second brand อ่ะสมมตินะทุกคนทุกคน นี้ก็ได้อ่ะนี้ก็ได้ First brand อ่ะ first brand first brand uh, fan first brand หรือ first brand for fan ก็ได้ First brand for fan, it's three hundred eighty baht, and second brand, it's seven hundred eighty baht.
ตัวดี and can use for one year. And second brand is uh, seven hundred eighty baht. Can use use it for ten years. You ask me why I request high salary. Yes, salary. Yes, I am second brand. And I have more quality. หรือ I have more skills อะไรประมาณอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหมทุกคน First brand for fan is three hundred eighty baht. Can use it for one year. Second brand is seven hundred eighty baht. Can use it for ten years. You ask me why I request high salary. Yes, I'm second brand and I have more quality. I have more skills. If you can see me, ah, if you can see me, if เพิ่มเหมือนอะไร if you can see me หรือหรือหรือนะหรือ if you see my potential, just choose me, just pick me อะไรทรงๆแบบนี้ หรือ you can decide ถ้าคุณเห็นศักยภาพผม คุณก็แค่เลือก คุณก็สามารถเลือกได้ Depends on you ขึ้นอยู่กับคุณ เห็นไหมทุกคน คือการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกก็คือสามารถพูดได้หลากหลาย อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ผมไลฟ์สั้นๆ กี่นาที ผมไลฟ์กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบเจ็ดนาที อ่ะประมาณนี้แหละ ฉะนั้นถ้าเกิดนายจ้างถามว่าทำไมคุณขอเงินเดือนสูงจัง ให้ยกตัวอย่างเป็นสินค้าให้เขาเข้าใจ แต่อย่าไปตอบว่า เออผมเป็นคนดีไม่เอา ธรรมดาไป ถามแบบนี้ เวลาเวลาตอบแบบนี้เรามีชั้นเชิง เรามีชั้นเชิง และความเป็นจริงมี แล้วมีตัวตนมี แต่ว่าคุณสามารถที่จะไปเปรียบเทียบกับพวก iPhone หรือว่า Android ได้นะ นี่แล้วแต่ แต่ประมาณแบบนี้นะครับ แต่การพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกคือไม่ได้พูด เวลาพูดภาษาอังกฤษเราชอบคิดภาษาไทยมาแถวหนึ่งแล้วแปลเป็นตัวต่อตัวถูกไหมฮะ แล้วก็การบางทีเราก็ไปก๊อปประโยคมาตอบ แต่ว่าเวลาเราพูดภาษาอังกฤษมันก็เหมือนเราพูดภาษาไทยเราจะมีรายละเอียดความเป็นตัวเองของเราอะในแต่ละช่วงเวลาไม่เหมือนกัน ตัวเองอะก็พูดเหมือนคนอื่นอยู่แล้ว แล้วตัวเองแต่ละช่วงเวลาก็พูดไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ นี่คือการพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อนะครับมามามาเรียนได้นะครับ ก็ inbox เข้ามา หรือถ้าคนไหนสนใจก็สนใจคอร์สออนไลน์ ผมแนะนำคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับ ขออนุญาตแนะนำคอร์สออนไลน์ไปที่ Skill Lane นะครับ ก็จะมีทั้งคอร์สฟรี แล้วก็คอร์สมีทั้งคอร์สฟรี แล้วก็คอร์ส ลงทะเบียนด้วยนะครับ ก็มีหลายคอร์สเลยนะครับ ก็อยากขอแนะนำนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่ขออนุญาตแนะนำนิดนึง นะครับ ก็คนไหนงงหรือว่าอยากเอ่ออยากรู้คำถามเจ้าดิอยากถามคำถาม ผมเพิ่งหายป่วยนะครับผมหายเพิ่งหายป่วย ไปกรุงเทพมาด้วยนะครับ ก็เอ่ออ่ะเดี๋ยวให้ดูครับแป๊บนึงอ่ะอ่ะ อืม โอเคแป๊บนึงครับทุกคน อ่าเดี๋ยวให้ดูครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ อ่าเราไปดูนะทุกคนก็เดี๋ยวขออนุญาต ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ Skill Lane อ่ะประมาณนี้ครับทุกคนครับ นี่ครับก็เป็นคอร์สทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดคอร์สนะครับแล้วก็ อ่ะไล่มาดูแล้วกัน มันต้องยังไงเนี่ย อ่าเป็นอย่างนี้ทุกคนนี่นะ ก็จะมีคอร์สพูดภาษาอังกฤษในความรู้สึกนะครับทุกคนมีคอร์สออกเสียงภาษาอังกฤษชัดชิว ฟังภาษาอังกฤษความรู้สึกนะครับเวลาเจอฝรั่งฝรั่งพูดเร็วทำไมฟังภาษาอังกฤษสำเนียงยาก นะครับแล้วก็สื่อสารภาษาอังกฤษความรู้สึกเพื่อการสัมภาษณ์งานอันนี้ผมก็แนะนำให้ไปเรียนนะครับ แล้วก็สื่อสารภาษาอังกฤษจากความรู้สึกเพื่อการนำเสนอและเล่าเรื่องนะครับอันนี้เล่าเรื่อง แล้วก็อันนี้อสังหาริมทรัพย์กับภาษาอังกฤษอันนี้ก็เป็นคอร์สฟรีครับสัมผัสคำศัพท์ในใจแบบไม่ต้องท่องจำสิบขั้นตอนพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกออกเสียงภาษาอังกฤษอย่างไรให้โฟลว์ แล้วก็ฟังภาษาอังกฤษในสถานการณ์จริงนะครับก็ยังมีคอร์สที่กำลังจะตามมาอยู่ครับ มีทั้งคอร์สแปลภาษาอังกฤษนะครับ จากความรู้สึก มีทั้งสื่อสารภาษาอังกฤษความรู้สึกพวกนายหน้าขายประกันนะครับแล้วก็ ประมาณนี้ครับทุกคนครับก็ ถ้าคนไหนสนใจก็แนะนำไปที่ MEB Market ด้วยนะครับ MEB Market ก็จะมี เป็นหนังสือเสียงด้วยนะครับทุกคน ครับเป็นหนังสือเสียงด้วยนะ ลองดูแล้วกัน ถ้าสนใจเราเข้าไปดูนะครับ นี่ก็จะมีหนังสือเสียงหลายเล่มครับทุกคนก็จะมีออกเสียงภาษาอังกฤษความรู้สึก นะครับสื่อสารภาษาอังกฤษผู้การสัมภาษณ์งานธุรกิจอสังหา นะครับประมาณนี้ลองลองไปดูแล้วกันมีเรื่องอื่นๆด้วยนะครับโอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากครับก็หาก กดไลค์กดแชร์ก็จะเป็นกำลังใจขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อๆไปในไลฟ์สดต่อๆไปนะครับสวัสดีครับทุกคน bye bye thank you very much see you there ครับสวัสดีครับ